พี่ด้วยคนด้วยใคร,รักกันวันลภกม่โอนชุตสงศ์เอนหใจฉันเอามาบักเอาหำไปหันมาบันแล้วโบโโ้ก้อย เสียเพลงเขาหมดเลยหายอย่างอื่นไม่หายทำไมคะมีแม่ทจะตี๊มเนี่ยแล้วเตี๊ยมเหมือนใจไงทำในโรงงานแล้วบ้างนของเราอะไรกันน่าสมควรทำไมลนี่ยดูเขายังไงสะใจใช่ไหมหงุดหงิดใช่ไหมหรือวาหาพี่จะมาเยอะเยอะเหรอเยอะเลยไหมอ๋อพี่มีที่ใส่แบบนี้ใช่ไหมเอาสิจะเยอะเยอะจะส่งหน้าอะไรเชิญเลยครับ ั้งตรงนี้คว้เลยพว้พควสิพี่คนวอย่าไปเล่นไมไหมเนี่ยคุณจะคว้าทำไมเนี่ยคุจะไพกูนะควันจะหาพี่พี่ดทำก็ไจับก็ได้ฉันคนนะไม่ใช่หมูไม่ใช่หมาที่ฉันหาพี่อนนี้ฉันไม่ได้มาดึพี่ ไปก็ไปไม่ไปก็เรื่องของพี่ไม่ค่อบายควคเรบควกจะไปยไปชมันวยเดินี่น้นค่ใจหัใจลรคอยรู้ว่าไม่ครโดดงาต้องใจแน่หัดรู้สอ กลางทิศถางเป็นทางเงินวางจะอยากไปยืนควงใจไม่หายโอ้ไม่หาก